เจ้าที่เจ้าถิ่นแรง ปัญหาของคนไทยในเกาหลี อันยอง นิ่มลูกอีสานในแดนกิมจิพี่น้อง รอบนี้ให้อาหารรอบบ่ายโมง อย่าเอิ้นเอื้อยลาวว่าคนบ้า เพราะศรีธัญญาเอิ้นเอื้อยลาวว่าคนไข้ สงสัยมื้ออื่นต้องพาไปรับยาช่องสอง ระหว่างเฮ็ดงานสิมีการรอเวลา ทุกที่คือเวทีหมอลำของซุมเฮา นางไหก็มี หมอแคนก็มา สังเกตแอวหมอแคนให้ดีๆ สวิงไปแบบ 380 องศาพี่น้อง เอาหมอลำสิเป็นไผไปบ่ได้นอกจากซีอีโอ กลับจากไทยสงสัยต้องตั้งคณะหมอลำแล้วแม่นบ่พี่น้องว่า เหล้าไปนำ ขออาบน้ำให้แจ็คสันไปนำ ทุกคนที่มาเกาหลีมีจุดประสงค์เดียวกัน คือมาหาเงินหาคำส่งเมือบ้าน นอกจากปัญหาเถ้าแก่ที่พักอาศัย ก็คือปัญหาเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่ในเกาหลีบ่ได้อยู่ในรูปแบบของวิญญาณ มาแบบมีโตมีตน คนไทยนำกันนี่ล่ะพี่น้อง อวดว่าเจ้าของอยู่ก่อน รู้งานก่อน บ่สอนงาน หวงวิชา บางหม่องล็อกเอาค่างานกับคนที่มาใหม่ เว้ากะแนะกะแหนให้เถ้าแก่ซังคนใหม่ แต่ก็เป็นเฉพาะบางคนบางที่ดอกพี่น้อง ฟาร์มกุ้งอารมณ์ดีของเฮาบ่มี ในฟาร์มเฮาสิมีกะแต่คนไข้ศรีธัญญาพี่น้อง อันยอง